รอบนี้มึงเจอคนจริง จะเก็บให้หมด
มามาคนหนึ่งนะเห็น
สาม ล้อมรอบไอ้สามเลย
โอ้โหเพียบเพียบสามคนตอนนี้
ตีหนึ่งแล้วแหละ
กูลงตรงนี้แล้ว
บนบนนะสามถอยออกมา
กูลงหลังคาเลย
มันลงหลังคาล่ะ
เดียบเดม
อ้าวเราลงด้วยกันสามคน
ไปเหี้ย
เฮ้ยกูขอปืนนี้ได้ไหม
กูเข้าโกดังเลย
มึงเอามึงเอานี้ไปหน่อยจ๊อบกูอยากได้ ยู เอ็ม พี อ่ะ
ได้ได้
โอ้โห ได้ลูกซองได้ไงวะ
ว่าอย่าอย่าลงไปให้ลงถอยออกมา
ไม่เป็นไรเล่นไปก่อนเลย เก็บปืนไม่ทัน
บอกแล้วมันเยอะ
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยนายหลังหลังหลังเออเออเออ
แบงค์ออกมานอกนอก
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เพื่อนจะได้แบบช่วยง่ายหน่อย
คอยช่วยทีหลังก็ได้
โอ้โหเก็บหมดเว้ย
เย็ดเย็ดเนโร่วะ
อย่าค้านอย่าค้านกูไม่ได้ยินเสียงมันเดินอย่าค้าน
เนโร่วะไอ้เหี้ยเนโร่วะ เนโร่วะเนโร่วะ เนโร่วะ เนโร่ทำได้วะ
Yeah he killed two.
เฮ้ยมีคนวิ่งมาแล้ว
มีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา ขวามือขวามือ
ของมึงเหรอ
เอาเชี่ยมันเห็นกูอีก ช่วยแบงก์ก่อนช่วยแบงก์ก่อนช่วยแบงก์ก่อน
ฆ่าได้แล้วเหรอ นายทำได้เหรอไอ้เหี้ยช็อกเหี้ยช็อก ช็อกช็อก
ความหวังคนละ
แต่กูไม่มีกระสุนแล้วเนี่ย
เอาปืนเลย
เลือดเลือดกูลดเร็วเฮี้ยว่ะแม่งตายรอบสอง
ไอ้เหี้ยความหวังบนบ้านวะ
อีกรอบน่าจะตายเลยว่ะ
ขอกระสุนยิงกันระนาวเลยว่ะ
รัวจัด
กูว่าต้องมีคนหนีมามั่งอ่ะ
เฮ้ยแบงค์ไม่ต้องรับกูมีมอไซค์
กลัวมอไซค์มาให้แล้ว
เปรี้ยง ปร้าง
ทำไมมอไซค์มันแบบมันจมอย่างงี้วะ
เมืองนี้ไม่มี
มอไซค์มันพลิกได้แต่กูกดอะไร แบงค์มันไม่ขี่ในเมืองด้วยมันมีคนยิงกันอยู่อ่ะ
กูซิกแซกอยู่นอกเมือง
ไปงั้นมึงไป
จะตายก่อน
นึงเดี๋ยวกูดูทิศทางก่อน
เออ
เหมือนมันยิงใกล้กูมาก นั่นไงกูเจอแล้ว
สะพานไป
อยู่ในบ้านเหรอ
แบงค์อย่าไปถอยมาถ้าโดนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันกดผิด
โอ้โห กูขับมาดักล้อเนี่ย แม่ไม่โปรเลยเพื่อนเราชักช้า
ไปไม่ได้วะทางนี้
แหม เออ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 ยิงกูแล้วยิงกูแล้วโอ้โหตาย
สุด
โอ้โหอ้าวเฮ้ยรถกูเหยียบมันตายเว้ยเฮ้ยมาช่วยกูหน่อยเร็ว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  มึงจะต่อยกับกูใช่ไหมมึงจะต่อยกับกูใช่ไหม
เอาหัวโคกอันนี้
มึงมา มีคนเดียวมีคนเดียว
ใครตายก่อนเอาหัวโคกเอาหัวโคก
ไม่ทันหรอกแบงค์เลือดมึงลดเลือดมึงมึงล้มครั้งที่สอง
คุยกันดิ
โอ้โหไอ้สัตว์
ไม่ทันว่ะ
กูจะตบหัวมันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ทันมึงตาย
อ้าวมันตายก่อนไอ้ควาย
มึงตายตามไอ้เหี้ย
ยิงกูล้มไงรถกูแบบพุ่งไปชนมันอ่ะมันเป็นแบบสุดยอดจินตนาการจริง
ๆมันมีคนอีกเปล่าวะ
ไม่มี
แมวอ้าว
โอ้โหสุดจริงๆกูมาปุ๊บเจอฉากแบบนี้
โอ้โห กระโดดทันที
ไม่ใช่เหี้ยเรื่องเรื่องคือ
เฮ้ยขับไม่เป็นก็บอกขับไม่เป็นก็บอก
แม่ลอยฟ้าเลยโมทรงโมไซค์คว่ำหมดเลย
แบบเพื่อนเราช้ามากอ่ะ แบบโอ้โหขี่มาแบบไม่รู้จะอธิบายจริงๆว่ะ
ดูแผนที่
โอ้โห
ไอ้แบงค์ตัวมึงมีเลือดมีเลือดป่ะ
มีมี
น้อยมีเอ้ยไม่ท็อปมี ไอ้ขวดป่ะให้ไม่มี
มันอยู่คนเดียวจริงเหรอเมื่อกี้
ไม่มีว่ะ
คนเดียวคนเดียวถ้าเกิดมันมีเพื่อนมันจะมาวิ่งมาช่วยเรา
ต้องนั่งนั่งรถ
มัน
เราคงคิดว่ามึงอยู่คนเดียวเหมือนกันอ่ะ
พลิกรถอ่ะ
ไม่นะ
คงคิดว่ามึงอยู่คนเดียวเหมือนกัน
เออ
มันพลิกรถได้อ่ะ
เออ
ไปไป
เอาทางไหน
แบงค์ก่อนแปลเลือดแปลเลือดเอามาแบงค์
ปืนกูมีเวกเตอร์สุดโหด
น่าทันอยู่แหละ
มันมีศัตรูตายข้างๆศพกูเลยอะกลัวหัวโขกกันอยู่เมื่อกี้
เดี๋ยวจะได้เอาของกันสองคนนะ
ถ้าเกิดค้นตัวปุ๊บไม่มีของนี่ชัดเลยนะหูเฮีย airdrop
airdrop มาจากไหน
แล้วแต่น่าจะมีคนเอาไปแล้ว
ว่าไปกูวิ่งไปเอา airdrop ดีกว่า
เป็นไงบ้าง
ทำไมมีสามกล่องอะ
ฮะ
ทำไมมีสามกล่องอะ
แปลว่ามีคนตายใกล้คนหนึ่งไง
เนี่ยหลังทอมมีกล่องหนึ่งอะ
เนี่ยตรงรถมีอีกที่หนึ่ง เฮ้ยคนวิ่งอยู่ข้างหน้าระวังระวัง เออตรงนั้นนะตรงนั้นนะ ท็อปท็อปซ้ายซ้ายซ้ายเออตรงนั้นแถวแถวนั้นแหละ ทิศอะไรวะ
ขึ้นมาไม่ทันท็อปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แหมเมื่อกี้นายขึ้นอยู่ท้ายรถนะกูเห็น
เฮียด้านหลังมันไล่มาแล้วอ่ะ
มึงโดนยิงระหว่างทางระหว่างนั่นไงข้างหน้าเลยอ่ะข้างหน้าเลยอ่ะ
ไหนวะ รอมัน ไม่รู้เรื่องอะกูอะนั่นไง
นั่นไงนั่นไง
โอ้สองคนว่ะ
สองคน เอาแล้ว
เอาแล้ว
ข้างหน้า
ข้างหน้าดูข้างหน้าก่อนดีกว่า
ข้างหน้ามีคนนะนาย อัดยาวเลยเชื่อกู นั่นไงกูบอกแล้ว
อ้าว
กูบอกแล้ว กูบอกแล้วไม่เชื่อกู
อ้าวไม่ใครก็ใครตาย
แนะนำยิงมอไซค์ทิ้ง
แต่มันต้องมาเอามอไซค์แน่นอน ไม่มึงกับมันใครต้องตายก่อนอ่ะมันวิ่งไปแล้วว่ะมันวิ่งไปขวานู้นมีอีกคนนึงอ่ะ
ชนมันเลย
ไอ้เหี้ยอาร์ตไอ้เหี้ยอาร์ตยุ
ไอ้ที่มันอยู่ในระยะกูกูยิงกูยิงด้านข้างแล้วมันโดน
อ้าวอ้าวมอไซค์กูลั่นไว้เฮ้ยมอไซค์ลั่นว่ะ
เดี๋ยว
เอาเอาเล่นมุกเล่นมุกยังมีอารมณ์เล่นมุก
อ้าว
<laughs> ยังมีอารมณ์มาตอนท้ายนะครับเมื่อกี้
กูขับแม่งโดนยิง
คนขับล่วงรถเลยอะเมื่อกี้
ล่วงรถมอเตอร์ไซค์
เฮ้ย ตอนกูล่วงกันให้อาร์ตกด control หนึ่งมันจะขับต่อเลยป่ะวะ
<laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวลองให้ท็อปกด control สองนี่
กูแม่งไม่น่าเชื่อคำยุเลยเฮีย
แฟ
อ้าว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 โอ้แต่ละคนขับรถไม่ได้จริงๆขับรถไม่ได้จริงๆ
ว
ควันขึ้นเลยเฮียดู
ไอ้เหี้ยขึ้นเนินทำไม
อ้าวยังเล่นมุกอีกยังเล่นมุกอีก แหมสนุกสนานกับการเล่นมุกมากทีมเราอะ ไม่รู้จะหาไปไหนเม็ดสองเม็ดก็เอา
ซ้ายซ้ายซ้ายตรงชายหาดตรงชายหาดซ้ายด้านหลังอ่ะมีคนนะ
พอบอกกูไม่อยู่แล้ว
เข้าหมอกกันเถอะ เขารีบเข้าดิ
ไอ้เหี้ยนั่นตายไปแล้วมั้งไอ้สองตัวเมื่อกี้
อ้าว
เรามีเลือดป่ะ
ความหวังโคโดฮะอย่างเงี้ย
ความหวังโคโนฮะ
ไม่เป็นไรเกมนี้กูเก็บไปสามแล้ว
ชิบหายแล้ว
กูช็อตกูได้ช็อตหล่อไปแล้ว
คุณนะฮะดูท่าจะของหมดแล้วแหละ
แล้วตรงกูเลือดเต็มเลยแต่กูเสือกตาย
พยาบาลหมดแล้ว
ไหนว่าที่ไอ้สามบอกมีคนมาไม่เหรอครับตรงเนี้ย
ใช่ใช่ตรงชายหาดอ่ะ
ถ้ากูเป็นท็อปนะ
ฮะ
กูจะระเบิดเคลี้ยงใส่ตัวเองตายเหมือนไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยน้อยละ
เออ
ว้าเวมาก
ว้าวเฮว่ะ
โอ้มึงไม่ว้าเว่เท่าเกมเมื่อกี้กูหลอกมึงมาช้าไอ้สัตว์
ทำไมอะ
วิ่งอยู่ดีตกวิ่งอยู่ดีตกลมตายไอ้เหี้ย ตกไปอยู่ในรูอ่ะแล้วออกมาไม่ได้อ่ะแล้วเพื่อนก็ทิ้งหมดอ่ะ
ตาย
เพื่อนบอกจะเอารถมารับเพื่อนก็ทำรถคว่ำอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยแบบสุดจริงๆอ่ะเกมนั้นอ่ะ ทิ้งกูแบบโอ้โหไม่มีเยื่อใยอ่ะกูบอกยิงกูทิ้งก็ได้อะไรอย่างงี้ไม่ไอ้กูทรมานตายในหมอก สุดตีน
มีตกหลุมด้วยเหรอวะหลุมอะไรนะไอ้เหี้ย
คนเหงาสองพันสิบเจ็ดว่ะ
<laughs>
นี่ไงนี่ไงเนี่ยเดินขบวนอ่ะ
โอ้โหตกใจไอ้เหี้ยนึกว่าคนคนวิ่งโอ้โหคนเหรอ
โอ้
ไอ้ท็อปเข้าไปหมด
คนหรืออะไรอ่ะ
คนคนคน
โอ้โหวิ่งกันเป็นแนวเลยเหี้ยมันไม่เห็นมึงเหรอ
ป๊อปป๊อป
มึงดูท็อปยิงไม่โดนอ่ะ
เอาแล้ว เฮียสาม
เฮ้ย headshot นี่
ขอ
คน
ว่า ท็อปตรงนู้นน่ะเห็นเปล่า
มันวิ่งอ้อมว่ะ
โอ้โหบวกกันมันมาก
ไอ้ท็อปแม่งสายแจมนี่ว่า
อ้าว มันโดนยิงมาจากไหนอีกอะแต่ว่าข้างหน้ามันมีอีก
เออเออเรียบร้อย
เอาว่ะ
เรียบร้อยว่ะ
เอาว่ะ
เนะเนะเนะโอ้โห
มึงดูเพื่อนกูมึงดูเพื่อนกู
เดอะท็อป เดอะท็อปสายแจมว่ะ
แต่ว่าข้างหน้ามีอีกแน่นอน นี่มีตะแคงด้วย
อาร์ อาร์ตแล้วหูฟังเปล่า มาคุยด้วยกัน น้ำหนึ่งเสียบให้
นี่กูต้องมีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมเนี่ย
เออมันเชื่อกู
คนลอยหลัง
อยากเล่นด้วยจังเลย
อ่ะอ่ะ
ความหวังคือกล่องข้างหน้ากล่องเลือดอะมึงอาร์ต
ไหนซ้ายไหนขวาวะ มันยัดตรงไหน เอาไหนเข้าอ่ะ
อันนี้ซ้าย
มันมีอีกคนอ่ะ
มีอีกป่ะ
มันมีอีกมันมีอีกอ่ะมันมีอีก กลุ่มหนึ่งอ่ะ
กูว่าอยู่ฝั่งนู้นอะ
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
นั่นไง
รถอะตรงรถอะรอบตรงรถตรงรถ
เออตรงรถตรงรถตรงรถโอ้โหโอ้โห ได้ยินปะ
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
มาแป๊บนึง
อ่า
เปลี่ยนรูก่อน
แค่สวัสดีมันก็
มามาสดชื่นออนแอร์
อ่ะได้ยินละ
ไม่รู้ว่าสามคิวอะ
ไม่รู้ว่าหนึ่งคิวหนึ่งคิว
ไอ้สามอะ
อ๋อกูตายคนแรกไอ้เหี้ย
โอ้ว้าวไปแล้ว
ว้ายตายแล้ว